ปลากดแม่ไข่ค่ะพี่น้อง มันมัน อืม สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กับพามากินอาหารตามฤดูกาลคือเก่าเนาะค่ะเป็นปลากดค่ะพี่น้องค่ะปลากดป่าธรรมชาติปลากดแม่ไข่ค่ะกับปลาปลาขาวค่ะพี่น้องนี่ไข่คือกันค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ฝนมาแห้งเนาะค่ะก็ได้ไปไล่ม่องค่ะพี่น้องค่ะไปไล่ม่องไปตึกแหปลากำลังหาวน้ำเนาะค่ะปลาธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะกินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันไป หิวข้าวแห้งค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งลูกสาวอ่าล่ำเนาะค่ะเบิ่งลูกสาวล่ำแห่เทียนแล้วก็ได้หับกลับบ้านนำเนาะค่ะ หิวข้าวแห้งค่ะพี่น้องมาหอดเฮือนมาบ้าน จุดจวดนำกันเลยค่ะตำบักทั่วใส่ปลาแดกตอน ตำมาแบบบานๆคือเก่าค่ะใส่บักกอก กินกับ ปลากดค่ะ เนี่ยโอ้ยเนี่ยปลากดแม่ไข่ค่ะพี่น้อง มันมัน ปลาหาวน้ำค่ะพี่น้อง อันนี้อบเกลือเอาค่ะ ปลาขาวอบเกลือ อืม แซ่บ อืม แมงวันอีกเหรอ อืม ไข่ปลาค่ะพี่น้อง ไข่ปลาขาวกับไข่ปลากดจะคนละสีเด้อค่ะ ไข่ปลาขาวจะออกเป็นสีสมๆเนาะค่ะอันนี้ไข่ปลากดจะออกเป็นคำๆเท่าๆค่ะ อืมแมงวัน มาเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ผักโหระพา อืม ปลอดสารคักพี่น้อง ไม่หอนนอน ผักปลูกเองค่ะ ผักปลอดสารเนาะค่ะ ปลูกตามตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง มีปลาขะแยงนำด้วยค่ะ ไข่คือกันค่ะพี่น้องปลาขะแยงก็ได้ ปลาเสื่อมก็มีค่ะ อืม แซ่บ ปลาขะแยง ไข่ ปลาเสื่อมค่ะพี่น้องค่ะ พ่อบ้านไปหาเองเนาะค่ะ อืม น้องมัน อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ตำถั่ว ใส่ตอนปลาแดก หอมค่ะพี่น้อง ปลาแดก นงๆ เมนูปลาป่า ต้องเบิ่งกลางให้ดีเนาะค่ะ หอมฮะ ผักโหระพา อืม แซ่บ กว่าจะออก มาถ่ายข้างนอกได้พี่น้องคะ ต้องรอให้ฝนหยุด นี่ก็มืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะ หยุดเทอละข้าวค่ะพี่น้อง ต้องฟ้าวกินเนาะค่ะ อืม แซ่บ อืม อืม กั้งค่ะพี่น้อง ต้องระวัง อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็มาในเมนูตำถั่วแบบเผ็ดนัวเนาะค่ะกินกับปลาธรรมชาติเนาะค่ะเป็นปลากดปลาขะแยงแล้วก็ปลาขาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นปลาหาเองค่ะเป็นปลาใจม่องเนาะค่ะฝนได้ตกมากอะอาหารกินก็เยอะแยะเลยนะคะพี่น้องค่ะของบ้านนอกเขาเนาะค่ะอาหารบ้านนอกเนาะค่ะนั่นแหละค่ะถ้ากินมุมม่ามก็ต้องกราบขอถูกขออภัยนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาละค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ